OVERACT คลิปนี้ เราจะให้ไอเดียสุ่มทำ CG แบบที่มันไม่รู้มาก่อนว่าต้องทำอะไร แต่คนดูน่าจะรู้ตั้งแต่เห็นปกคลิปแล้วมั้ง โดยโจทย์ของคลิปนี้ก็คือซีนจากอนิเมะดัง ที่ผมคัดสรรมาแต่ซีนที่ทำโคตรยาก แต่นอกจากจะให้สุ่มโจทย์ในการทำคลิปแล้ว เราจะให้สุ่มเวลาในการทำคลิป และก็งบในการทำคลิปด้วย บอกเลยคุณไม่อยากพลาดคลิปนี้แน่นอน เพราะว่าถ้าคุณพลาดคุณจะไม่ได้ดู แต่ถ้าคุณไม่พลาดคุณจะได้ดูยังไงล่ะ กูพูดอะไร
OVERACT ทุกคนครับ คลิปนี้เรามีผู้สนับสนุน วันนี้ครับทาง HP Omen 16 เนี่ยเขามีโจทย์มาให้ OVERACT เนี่ยทำ CG ด้วยโน้ตบุ๊กตัวนี้เลยเจนเจนเจนและผมก็คิดไว้แล้วเนี่ยว่าผมจะไป feat กับช่องช่องหนึ่งคือช่องนี้เลย โอเค ตอนนี้ผมก็ได้นัดแต้มเซนไว้แล้วคืนนี้ เดี๋ยวลองมาดูว่าช่องการ์ตูนอันดับหนึ่งเขาจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ผมหรือเปล่า เดี๋ยวมารอดูกัน แต้มเซนมาแล้ว ถืออะไรมา
แอนนาฝากซื้อส้มตำ ให้กูทำโจทย์ให้ก็ยังจะฝากกูซื้อส้มตำอีกมา
อะไรวะ
เอายังอ่ะ
เอ้ย
เตรียมอะไรมาเนี่ย
นี่อะไรเนี่ยเต็มเลย ทุกคนครับตอนนี้แต้มเซนเขามีโจทย์มาให้ผมทำซึ่งมันอยู่ในโหล แต่ผมไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรบ้างไหนแต้มลองอธิบายสิ
เดียบอกให้ไปหาซีนอนิเมะมาทำหน่อย แต่ว่ารู้สึกแบบเราก็แบบอยากทำหลายซีนเลือกไม่ได้จริงๆฮะก็เลยทำโจทย์มา ซึ่งในโหลเนี้ยมันจะมีซีนแบบอนิเมะแบบในตำนานหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นแบบดราก้อนบอลนารูโตะวันพีซวันพันแมนบีทเทมนะคือแบบคัดแต่ซีนแบบซีนน่าทำมา
มีแต่ซีนดังๆที่คนรู้จักนะ
ใช่แต่คนคงสงสัยว่า
อ่ะ
เอ้ยขนมาทำไมตั้ง3โหล
เราก็สงสัย
อันนี้จะเป็นเวลาในการทำครับ มันจะมีทั้งหมด7ใบก็เท่ากับว่าจะมีตั้งแต่แบบ1วันถึง7วัน
เราถ้าสุ่มได้1 วันอะ
ก็คงไม่ซวยขนาดนั้นหรอกว่า1ใน7อ่ะและสุดท้ายก็คืองบของคลิปนี้ CG ที่แบบโจทย์ที่เราจะได้ ซึ่งก็จะมีตั้งแต่แบบน้อยสุดก็คือ0 บาทก็คือไม่มีงบเลย เยอะสุด10,000
อ่า
10,000
ได้ 10,000ตังใครตังเดีย
10,000เลยเหรอ เออ อ๋อ
งั้นเดี๋ยวเรามาจับอันที่เป็นโจทย์ก่อน
อืม
และเรื่องที่เราได้ก็คือ
อะไรไม่เห็น
อะไรอ่ะมองไม่ลูฟี่
เออกูก็ไม่เห็น
vs ไคโด
ไคโด รู้จักไหมไคโด ไม่รู้จักเลยใครเนี่ย
ใค รดู
ตอนนี้เพิ่งจบภาคนี้ไป แต่มันเป็นซีนที่แบบลูฟี่เพิ่งได้พลังใหม่เป็นเกียร์5ร่างหัวขาวเคยเห็นร่างหัวขาวอะ
เคยดูคลิปฝรั่งอะที่แบบทำเป็น
อ่า
อ๋อ
live action แล้ว
แต่นี้เราทำเป็นร่างมังกรเนี่ยที่ฝรั่งทำอาจจะเป็นร่างแบบร่างคนผสมมังกร แต่เราจะเป็นมังกรแบบ มังกรเลยเราจะทำซีนที่มันแบบลูฟี่ต่อยหมัดสุดท้ายอ่ะ ลูฟี่หมัดจะใหญ่
อ๋อ
ใหญ่กว่าก่อ
น่าจะต้องได้สัก7
ต้องมีอยู่แล้ว
วันปะ
ขอสัก2 วันก็น่าจะพอ และเรามีเวลาในการทำ
7
เราถ้าสุ่มได้1 วันอะ
คงไม่ซวยขนาดนั้นหรอกว่า1 ใน 7อ่ะ
เอาละนะเคร่งเครียดละ
เอาวะ กลายเป็นคอนเทนต์ CG 1 วันอีกแล้วด้วยงบ0 บาทไปเลยเอาให้สุดคลิปนี้ อะไร
500 บาท
น่าจะได้แค่เสื้อลูฟี่กูว่า
และนี่ครับทำ CG ลูฟี่ vs ไคโดในเวลา1 วันด้วยงบ500 บาท
แล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ
โอเค
ครับผม
เจอกันพรุ่งนี้
สวัสดีครับวันนี้ออกกองครับเดี๋ยวรอแต้มเซ็นมาเดี๋ยวระหว่างรอเนี่ยผมจะไปหา costume ก่อนว่าจะมีไอชุดขาวของลูฟี่ไหมไป
คือเป็นแอปเหรอ
ก็เนี่ยปะ
มาเขียนบอร์ดก่อนไหมล่ะ
มาครับเรามาเริ่มวาดบอร์ดกัน
ขั้นแรกให้ไอแต้มคิด story และวาดบอร์ดก่อนถ่ายทำเพื่อให้ง่ายต่อการถ่ายทำนะจ๊ะอี
แล้ว เห็นแล้วเหรอ
แล้วเดี๋ยวเช็คบอร์ดอยู่ไม่รู้จะถ่ายได้หรือเปล่า
ซึ้ง
ดูออกด้วยเหรอ
ยังไม่ได้ดูเลยเนี่ย
ดูไม่ออก
ไหน
มันเป็นลูฟี่ไงมันต่อยไอ้นี่
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
อะไร
ไม่อันเนี้ยอันนี้เป็นหมัดลูฟี่อันนี้เป็นหางไคโดไง
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นน่าจะ หัวหรือว่าเอฟเฟกต์กระแทกอันนี้ตัวลูฟี่ เออว่าไม่เหมือนเนี่ย
ไอโดนี่ก็ใหญ่เอาเรื่อง
แต่เดียใหญ่กว่า
ทำได้ไหมเหรอ CG อ่ะภายใน1 วัน
ใช่ด้วยโน้ตบุ๊กโอเมน
ด้วยโน้ตบุ๊ก HP Omen นะครับบอกเลยว่า CG แค่นี้สบายมาก
ด้วยโน้ตบุ๊กโอเมน
ไอเซนก็ main โอเมนนะ
เออ
ชอบปล่อย smoke
แล้วก็แบบ warp ไปข้างหลัง แล้วก็โดนเขายิง
เครื่องนี้ครับ HP Omen ก็สามารถเล่นเกมได้ลื่นสบายครับ
เล่นโอเมนได้โอเมนเล่นโอเมน
Omen เล่น Omen ได้ Valorant นี่ชิลอยู่แล้ว นี่คือชุดลูฟี่เกียร์5ครับอันนี้ที่บ้านมีอยู่แล้วแล้วมันก็จะมีอะไรนะผ้าคาดเอวสีม่วงเมื่อกี้ก็เลยออกไปซื้อมาตอนเช้า
พาคาเดล
ได้ชุดกี่เพามาครับ อันนี้ซื้อไปทั้งหมดประมาณ200 บาท
เฮ้ย200 บาททับฉากเกียร์5ได้เลยไอ้ไคโดนี่คือเราจะปั้นปะ
ไคโดปั้นไม่ทันแน่นอน1 วันไหนๆเราฟรีแต้มเสร็จแล้วเราให้แต้มวาด
เออ
ไคโดแล้วมาประกอบกับ CG เราอันนี้ก็อยู่ใน1 วัน
อันนี้เป็นเส้นแต้มไอเดียเป็น CG ต่อยเส้นการ์ตูนแต้ม
ใช่
โอ้ยอยากดูเลย
ขั้นตอนที่2จับไอเดียแต่งตัวเป็นลูฟี่เกียร์5เทพนิกะ
อาบูเดโดยู
อันนี้หมวกสมัยม.4 เลย
นักวาดอันดับหนึ่งว่ะ
อันดับหนึ่งในคอม
มันเล็กแค่นี้เองเหรอ
ขั้นตอนที่3 paint ร่างกายเดียเพื่อให้เหมือนลูฟี่ที่สุดแผลเป็นลูฟี่มึงจะเยอะไปไหนเนี่ย <laughs> จากนั้นก็จับเดียย้อมผมแบบฉบับคนงบน้อย
ไหนกระทุงเยอะๆกระทุงเยอะๆกระทุงเยอะๆ
เย็ดมีเมฆ
เฮ้ยก็ขาวอยู่นะกระทุงอีกกระทุงอีก
เทพนิกะโชว์เมฆเลย
เออเธอต้องแหงนอะหงายนอนแหงน
ยังแปลงไม่เสร็จ เอางี้แล้วเอางี้ด้วยปิดตาด้วยปิดตาแล้วก็แบบทาแป้งเอารู้แล้วทำไมลูฟี่ต้องปิดตาอย่างงี้
อ๋อแป้งเข้าตา
อ๋อทาแป้ง
เดี๋ยวแป้งเข้าตา
หัวเราะหัวเราะด้วยดิหัวเราะด้วย
ขาเอาเข้าปาก
อ่ะสะบัด
โอ้โหเหมือนพูดแบบ พวกไสยศาสตร์เราเล่นของไง
ว่าไงอะเองมาทำอะไรวันนี้
หลวงพ่อ
คนละเรื่องแล้ว
แสบตา กำลังจะเริ่มถ่ายแล้วครับ
ไม่ใช่เลย ตั้งแต่พอ
กล้อง speed และ action
ต่อไปก็เริ่มถ่ายทำด้วยเวลาอันน้อยนิดและงบประมาณที่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินทำให้ location ที่เราใช้ถ่ายทำก็จะเป็นหน้าบ้านเดียซะส่วนใหญ่นะครับและฉากส่วนใหญ่ก็จะถ่ายด้วย green screen ทั้งนั้นด้วยก็เราใช้เวลาในการถ่ายประมาณ4ชั่วโมงนะครับบ่าย2ถึง6โมงเย็นมั้งนะ
ถ่ายเสร็จแล้วเหนื่อยมาก
ดูสภาพ
อันนี้นี่เพิ่งเริ่มต้นเองนะต้องกลับไปไหว้ไคโดอีก
ว่าวันนี้ไม่ทันแล้ว
เออพรุ่งนี้ทำ CG 1 วันเต็มๆ
ได้เพราะว่าชื่อคลิปเราคือทำ CG 1 วันใช่ไหมวันนี้ถ่ายเราไม่นับเริ่มพรุ่งนี้วันนี้พักเล่นเกม เอาจริง CG ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะเพราะว่ามันจะมีช็อตที่เป็น 2D แล้วก็เป็นหมัดลูฟี่ที่เป็น 3D อ่ะแต่ไม่ต้องห่วงไปครับเพราะ HP Omen 16 เนี่ยมีสเปคคือ CPU Intel Core i9 13900HX ที่มี 24 Core 32 Thread ความเร็วประมวลผลสูงถึง 5.4 GHz ประมวลผลเร็วมากแถมยังมาพร้อมกับการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 4060 กับหน้าจอ frame rate สูงถึง 240 Hz ความละเอียด Quad HD ครับทำให้ภาพสวยไม่สะดุดเลยแถมยังมี NVIDIA G-Sync และ Max Switch ที่ช่วยให้การทำงานของ CPU และการแสดงผลภาพเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับแล้วก็ระบบระบายความร้อนที่ออกแบบมาใหม่เขามี Tempest Cooling ที่ระบายความร้อนได้ดีจริงทำให้เราสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องเลยคิดว่าเครื่องนี้เอาไหวแน่นอน
เราได้โจทย์ลูฟี่เวสไคโดร่างมังกรก็เป็นโจทย์ที่โคตรบ้าพลังสุดๆไคโดนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวละครของอาจารย์โอดาที่แบบ detail เยอะมากแล้วก็วาดยากโคตรโคตรขอดมยาดมแป๊บ สำหรับผมคิดว่าไคโดเนี่ยผมน่าจะใช้เวลาวาดประมาณ5วินะเดี๋ยวผมเตรียมปากกาก่อนปากกาอยู่ไหนปากกานี่นะเดี๋ยวผมจะนับ1 ถึง 5แล้วจะเสร็จเลยไคโดมังกรจะเสร็จเลย1 2 3 4 5เสร็จแล้วครับไคโดเดี๋ยวผมจะส่งไฟล์นี้ให้ไอเดียทำต่อเลยนะครับจริงๆผมไม่ได้ใช้เวลา5วิหรอกครับผมล้อเล่นผมวาดเสร็จก่อนที่จะมาถ่ายคลิปนี้ฮะแต่ว่าผมคือแบบมันเหนื่อยไงวันนั้นกลับมาแล้วต้องวาดต่อเลยมันเหนื่อยก็เลยขอวาดก่อนก่อนอัดคลิปเดี๋ยวแบบตอนอัดคลิปมันจะไม่มี energy ไงแล้วผมก็ไม่ได้แบบเป็นออกกล้องบ่อยแล้วแบบเวลาพูดกับกล้องเนี้ย ไม่ชินสุดๆไม่รู้จะพูดอะไรในเมื่อผมไม่รู้จะพูดอะไรก็ไปดูตอนเดียทำ CG ต่อได้เลยนะครับ ไป
แต้มส่งมังกรมาแล้ว โคตรโหด มา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย
และในค่ำคืนนี้ผู้ชายที่ชื่อไอเดียได้ก้มหน้าก้มตาตรากตำทำ CG ชดใช้กรรมที่ไม่ชอบทำบุญดวงมันเลยซวยจับได้เวลาในการทำแค่1วันตรงน้ำหน้า
เที่ยงคืนแล้วครับ
แต่โชคยังดีที่คลิปนี้ไอเดียมีคนช่วย
ยอด
นั่นก็คือ แต่อุปสรรคของการทำ CG ไม่จบลงเพียงเท่านี้นั่นก็เพราะ
เอาจริงช็อตนี้อยากให้มีสายฟ้าแบบเปี้ยงแล้วเป็น silhouette ดำๆแบบแต่ว่าเดี๋ยวมันเวอร์ไปเดี๋ยวมันทำไม่ทันนะครับผม
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน เกือบเช้า นี่เป็นการ spoil เล็กน้อย บอกเลยว่าอย่าหาทำครับ CG 1 วัน โอเคครับ อย่ามัวเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยกับ CG Luffy vs Kaido ในเวลา 1 วันกับงบ 500 บาท ด้วยโน้ตบุ๊ก HP Omen 16 ไปดูกันเลย
เธอทำไมตู้เย็นมันโล่งจังอะไม่มีอะไรกินเลยหิวจะตายแล้วออกไปซื้อ
เดี๋ยวฉันจัดการให้
เหตุผลที่คนต่ำต้อยอย่างเจ้ามาท้าทายข้านั้นคืออะไรกัน
ฉันต้องการโลกที่เมื่อไหร่ที่แฟนของฉันหิว ก็จะสามารถมีของกินให้กินจนอิ่มท้องได้ทุกเมื่อ
ต้องขอขอบคุณนะครับโน้ตบุ๊ก HP Omen 16 นะครับที่มาสนับสนุน OVERACT ในคลิปนี้นะครับ ก็จากประสบการณ์ผู้ใช้งานจริงนะครับ ตัวนี้ทำงานได้จริงๆ ไหลลื่น ดีไซน์สวย น้ำหนักกำลังดี หน้าจอไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปนะ 16 นิ้ว ก็ใครสนใจก็ไปจัดกันได้ครับ HP Omen 16 และตอนนี้ครับทาง HP ก็มีกิจกรรมให้ทุกคนสามารถลงทะเบียนเพื่อรับของขวัญสุดพิเศษจาก HP ไปได้ด้วย วิธีลงทะเบียนก็อยู่ในลิงก์ใต้ description นะครับ